เจ้าลิงผู้กล้าหาญ ณ กลางป่าลึกที่เงียบสงบ มีลิงน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าโมโม่อาศัยอยู่กับครอบครัวในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็ก บนต้นไม้สูง โมโม่เป็นลิงที่ร่าเริง ชอบปีนป่ายและเล่นซน แต่เขามักถูกเพื่อนล้อว่าขี้กลัว เพราะไม่กล้าลงจากต้นไม้ไปยังพื้นดินลึกด้านล่าง โมโม่ไม่กล้าแม้แต่จะเดินผ่านเงาตัวเอง เจ้าชะนีหัวเราะ ระวังเงาจิ้งจกกัดนะ เจ้ากระรอกเย้าแหย่ แม้โมโม่จะฝึกฝนการกระโดดและไต่กิ่งไม้เก่งแค่ไหน เขาก็ยังกลัวความมืด กลัวเสียงลม และกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นใต้พุ่มไม้หนาทึบ วันหนึ่ง ขณะที่พวกสัตว์กำลังเล่นกันอยู่ เสียงคำรามดังกึกก้องก็ดังขึ้นทั่วป่า ตามมาด้วยฝูงนกที่บินหนีอลหม่าน สัตว์ทุกตัวหยุดชะงัก เกิดอะไรขึ้น เจ้าลิงรุ่นพี่ตะโกนถาม มีบางอย่างมา เสียงหนึ่งตะโกนตอบมันคือ เสือดำยักษ์จากเขาโน้น โมโม่หันไปมองทางต้นเสียง หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกมานอกอก เสือดำยักษ์ชื่อคารุน เคยเป็นเรื่องเล่าในตำนาน เป็นผู้ปกครองแห่งเงามืดที่หายสาบสูญไปนาน แต่ตอนนี้คารุนกลับมาแล้ว พร้อมเสียงคำรามที่สะเทือนป่า หมู่บ้านลิงตกอยู่ในความตื่นตระหนก สัตว์น้อยใหญ่รีบหลบซ่อน บ้างปีนขึ้นต้นไม้ บ้างมุดรูในดิน ส่วนโมโม่ยืนแข็งอยู่กับที่ ขาทั้งสองสั่นเทา เราต้องย้ายที่อยู่ พ่อของโมโม่บอก แล้วของกินละลูกๆ จะอยู่กันยังไง แม่ถาม เราคงต้องหนีไปตั้งหลักที่หุบเขาเหนือ เสียงโกลาหลดังขึ้นทั่วป่า โมโม่มองไปยังเพื่อนๆ ที่พากันเก็บของเด็กๆ ร้องไห้ หวาดกลัว โมโม่รู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ มันไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความรับผิดชอบ คืนนั้นโมโม่ปีนขึ้นไปบนกิ่งไม้สูงสุด มองดูดาวบนท้องฟ้า เขานึกถึงเรื่องที่คุณตาเคยเล่าไว้ เจ้าลิงผู้กล้าหาญไม่ได้หมายถึงลิงที่ไม่กลัวอะไรเลย แต่คือผู้ที่กล้าแม้จะกลัวที่สุด เขาตัดสินใจทันที วันรุ่งขึ้น ขณะที่ทุกคนเตรียมอพยพ โมโม่กลับเดินลงจากต้นไม้ ลงไปยังพื้นดินครั้งแรกในชีวิต โมโม่ เจ้าจะไปไหนน่ะ เพื่อนๆร้อง ข้าจะไปหาเสือดำคารุน โมโม่ตอบเสียงสั่น เพื่อนๆพากันอึ้ง พ่อแม่ของโมโม่พยายามห้าม แต่เขายืนยันจะไป บางทีเขาอาจไม่ได้มาทำร้ายเรา ถ้าไม่มีใครกล้าไปถาม ความกลัวก็จะอยู่กับพวกเราตลอดไป โมโม่เริ่มเดินทางไปยังเทือกเขาเงา เส้นทางเต็มไปด้วยอุปสรรค ต้องปีนผา ข้ามลำธารและหลบจากงูพิษ เขาสะดุดหลายครั้ง มีเลือดออกบ้างแต่ไม่ยอมถอย เมื่อถึงถ้ำมืดที่เป็นที่พำนักของเสือดำ โมโม่หยุดหายใจ เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากด้านในก่อนที่ดวงตาสีเหลืองจะปรากฏท่ามกลางความมืด ใครกล้ามาที่นี่ เสียงคารุนดังราวฟ้าคำราม ข้าโมโม่จากหมู่บ้านต้นไม้ ลิงน้อยพยายามไม่ให้เสียงสั่น เจ้ากลัวข้าไหม กลัวแต่ข้าก็ยังมา เงาสีดำใหญ่โตค่อยๆ เดินออกมาจากถ้ำ เผยให้เห็นร่างของเสือดำสูงใหญ่ที่มีแผลเก่าเต็มตัว ข้ามาที่นี่เพราะไม่ต้องการให้หมู่บ้านหนีอีก โมโม่พูดต่อ ถ้าท่านต้องการอะไร พวกเรายินดีช่วย แต่ได้โปรด อย่าทำร้ายใครเลย คารุนจ้องมองลิงน้อยคู่หนึ่ง แล้วหันไปมองป่าอันเงียบงัน ข้ากลับมาเพราะไม่มีที่ไป เสือดำพูดเบาๆ ถิ่นเดิมถูกมนุษย์บุกรุก ข้าแค่อยากมีบ้าน คำพูดของเสือดำทำให้โมโม่ตกใจและเข้าใจขึ้นในทันที ถ้าเช่นนั้นเรามาหาร่วมกันเถอะ ข้าจะพูดกับทุกคนให้ โมโม่เริ่มเดินทางไปยังเทือกเขาเงา เส้นทางเต็มไปด้วยอุปสรรค ต้องปีนผา ข้ามลำธารและหลบจากงูพิษ เขาสะดุดหลายครั้ง มีเลือดออกบ้างแต่ไม่ยอมถอย เมื่อถึงถ้ำมืดที่เป็นที่พำนักของเสือดำ โมโม่หยุดหายใจ เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากด้านในก่อนที่ดวงตาสีเหลืองจะปรากฏท่ามกลางความมืด ใครกล้ามาที่นี่ เสียงคารุนดังราวฟ้าคำราม ข้าโมโม่จากหมู่บ้านต้นไม้ ลิงน้อยพยายามไม่ให้เสียงสั่น เจ้ากลัวข้าไหม กลัวแต่ข้าก็ยังมา เงาสีดำใหญ่โตค่อยๆ เดินออกมาจากถ้ำ เผยให้เห็นร่างของเสือดำสูงใหญ่ที่มีแผลเก่าเต็มตัว ข้ามาที่นี่เพราะไม่ต้องการให้หมู่บ้านหนีอีก โมโม่พูดต่อ ถ้าท่านต้องการอะไร พวกเรายินดีช่วย แต่ได้โปรด อย่าทำร้ายใครเลย คารุนจ้องมองลิงน้อยคู่หนึ่ง แล้วหันไปมองป่าอันเงียบงัน ข้ากลับมาเพราะไม่มีที่ไป เสือดำพูดเบาๆ ถิ่นเดิมถูกมนุษย์บุกรุก ข้าแค่อยากมีบ้าน คำพูดของเสือดำทำให้โมโม่ตกใจและเข้าใจขึ้นในทันที ถ้าเช่นนั้นเรามาหาร่วมกันเถอะ ข้าจะพูดกับทุกคนให้ จากนั้นโมโม่กลับมายังหมู่บ้าน เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง แม้ตอนแรกจะไม่มีใครเชื่อ แต่เมื่อเสือดำคารุนมาด้วยตัวเอง และพูดด้วยเสียงที่อ่อนลง ทุกคนก็เริ่มเปิดใจ ในที่สุดหมู่บ้านก็ร่วมกันสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ให้กับคารุนบริเวณชายป่า และช่วยกันแบ่งปันอาหารน้ำ และพื้นที่อยู่อาศัย คารุนเองก็ช่วยเฝ้ายามและคุ้มครองป่า โมโม่กลายเป็นฮีโร่ตัวจริง ไม่ใช่เพราะเขาแข็งแรงหรือเก่งที่สุด แต่เพราะเขากล้าที่จะทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้า และเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นเพื่อน ข้อคิดของเรื่อง ความกล้าหาญไม่ได้แปลว่าไม่กลัว แต่คือการก้าวไปข้างหน้าแม้หัวใจยังสั่น บางครั้งความเข้าใจและความกล้าในการสื่อสารสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรากลัวที่สุด ให้กลายเป็นมิตรภาพที่ยั่งยืนได้ จบ